สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า เย้
ถูกต้องค่ะ
สักที
ได้ทำสักทีวะ
กูจะร้องไห้อยู่แล้วอ่ะจริงๆ
ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ เรามาทำอะไรคะพี่เตย
เรามาทำเพลงของ NCT ค่ะ
เย้
เย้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 
ใช่ ซึ่งเป็นเพลงที่ 2 ที่ปล่อยออกมาจากอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 Universe นะทุกคน
ครับ อือหือ
ครับผมชื่อเพลงว่า
นั่นก็คือเพลงว่า
Beautiful
Beautiful ถูกต้องนะคะ
Yes sir
ไปดูก่อนไหมเราค่อยพูดทีเดียว
ใช่อยากดู
ใช่เพราะ
ใช่
แล้ว
ว่ามันอะไรกั้นจนน่าจะเขียวอยู่แล้วอะ
เขียว
ใช่
ทุกคน
ใช่
ทุกคน แต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องกดไลค์ กดแชร์ กด
แชร์
ใช
Subscribe กดกระดิ่ง่กิ๊งๆให้กับพวกเรา
subscribe ครับ
Watchwhy Channel ทุกๆช่องทางเลยนะจ๊ะ
อย่าลืมตามไปดู
3 ช่องทางเลยนะ
ถูกแล้วทุกคนก็รู้เนาะว่าต้องตามไปดูที่ไหนนะ
และอย่าลืม
ใช
ตามไปดูใน
จ๊ะ
่
Facebook นะ
Facebook นะคะ
ไปดูกันเลย
เติม เป็นเพลง SM ที่แบบ SM SM แบบ
น้ำตาแบบว่ามาแล้วว่ามึงไม่ได้แล้ว
จบแล้วจบแล้ว
นึกถึงสมัยก่อนเลยอ่ะ
ว่า
จบแล้วทุกคน อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะ
โอ้เซอร์ไพรส์มาก
โอ้ยดีมากร้องไห้
จากใจคนที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างเรานะเรา mute tag ทุกอย่างเลยเพราะเราไม่อยากโดน spoil อะไรเลยคือตั้งแต่มีข่าวว่าไม่มีน้องเตนอันนี้เกริ่นก่อนนะพอรู้ว่าไม่มีน้องเตนในเพลงนี้เรา mute ทุกอย่างเลยเพราะเราการ toxic ต่างๆที่มันจะตามมาทั้งหมดจากใจแม่น้องเตนคนนึงเรารู้สึกว่า
Sorry
feedback ที่จะมามันต้องรุนแรงมากแน่ๆเลยอ่ะก็เลยตัดสินใจ
อืม
mute ทุกอย่างเกี่ยวกับ comeback นี้ทั้งหมดไปเลย ไม่มีอะไรในไทม์ไลน์เราที่ขึ้นเลยเราไม่เห็นเลยว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงแบบไหน เป็นเพลงยังไงช้าเร็ว
มาในรูปแบบไหน
ไม่รู้เลยเราไม่เคยฟังแม้แต่เมโลดี้เดียวเลยอะทุกคนตกใจมากเลยอะที่ทำนองแรกขึ้นมาแล้วแบบนำเสนอในมุมมองอันนี้คือจากใจคนที่แบบไม่ได้รู้อะไรมาก่อนเลยมันว้าวมากอะ เราไม่ได้คาดคิดด้วยมั้งว่า มันจะดีขนาดนี้อันนี้คือเราชอบมากเลยนะเรารู้สึกว่า จากใจเราที่ติ่ง SM มา นี่เพลงคือเพลง Energy เพลงค่ายมากเลยอะ
จริง
คือเพลงเหมือน SM Town ที่ร้องปิดคอน
มึง นึกถึงแบบ
เพลงแบบ
SEOUL เคยฟังปะ
เออ
กูนึกถึงแบบ
แบบนั้นอะ
feel แบบ
Show Me Your Love สมัย
อ่ะ
เออ
เออ
ก่อน
ใช่
ชอบมี
นะแบบทง
คือ
เลย
บักไอเจอย่างนั้นน่ะ
เพลงแบบนั้นเลยคือเพลงที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ส่ง่
ใช
ต่อความสุขแล้วก็จบคอนไปด้วยความแบบ
เนาะกลับบ้าน
happy อ่ะ
fulfill อ่ะ
feel ไป feel
ซึ่งเราว่ามันเป็น message ที่เขาตั้งใจที่จะปล่อยในปลายปีนี้ด้วย energy
อืมอืมอืม
ใช่แบบนี
แบบนี้ด้วย
feel แบบ
้
message แบบนี้ด้วย
คริสต์มาส
ใช่แล้วคือเฮ้ยถูกที่ถูกเวลาแบบเฉยเลยคือยอมรับว่าระหว่างทางมันติดขัดมันตะคอกตะแคกแบบโอ้
อะไรก็ไม่รู
จริง
คือหยุด้ด่าไปหลายเรื่องหลายซีนมากๆแต่ว่าเฮ้ยพอเราเห็นผลงานเราดีใจว่ะเราเห็น
เต็มไปหมด อืม
combination หลายๆอันที่มันว้าวมันแบบมันดีมากเลยอ่ะมันแบบมันเหมือนแบบการจับ
อืม
step น้องๆแต่ละคนหรืออะไรก็ตามแต่แบบบางภาพเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยถ้าแบบมันไม่ได้
อืม
อืมมีโอกาสแบบนี้
มีโปรเจกต์อะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
ซึ่งแบบพอเราได้เห็นเฮ้ยมัน มันดีใจอ่ะแบบดีใจมากๆอันนี้แบบตกใจมากที่แบบมีทั้งเสียงน้องเต็นแล้วมีทั้งหน้าน้องเต็นด้วยคือไม่คิด
มีฟุตมาเนาะใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะมีด้วยความที่แบบพอเห็นว่าแบบจะไม่มีก็ทำใจไปแล้วแหละเปราะหนึ่งว่าแบบ
ไม่น่า
โอเคมันคงติดขัดอะไรบางอย่างอันนี้ก็คือแบบขอบคุณที่สุดท้ายแล้วเขาก็พยายามให้เราเห็นว่าแบบอย่างน้อยที่สุดอะ เรายังได้ยินเสียงครบทั้ง21คนนะกับ comeback นี้เนาะ
อืม
อาจจะตกหล่นกันไปในบางคนก็อ่ะรับได้แหละดีใจ
อืม
ที่ผลงานมันออกมาแบบนี้เราว่าในฐานะคนที่เป็นแฟนคลับน้องอะ
อืม
คงดีใจแหละเพลงมันดีอะก็อวยได้ไม่เขินนะคะ
อืม
อืม
เต็มปากเต็มคำ
อ่ะพี่เตยค่ะ
ค่ะ
ให้พี่เตยก่อน
ไม่ ยังไปไม่ไหว
เฮ้ยชอบเราเป็นคนเราอ่ะบอกเตยว่าแบบปกติเราจะไม่ค่อยได้มีภาษาไทยตั้งสักพัก
พี่โดนพี่โดน
อ่าเออ
ใหญ่ๆมากๆแล้วแต่เราได้ยินมาว่าเพลงเนี้ยความจากความหมายมันน่าจะดีเราก็เลยลองแอบเข้าไปดูสิว่าแคปชั่นอ่ะมันจะมีภาษาไทยไหมเรารู้สึกว่าถ้าเราได้อ่านหรือเราได้รู้ความหมายมันน่าจะสื่ออะไรได้มากกว่าในฐานะคนที่เรารับสารแล้วก็เอ๊ะเข้าไปดูซิเฮ้ยพี่เตยมีภาษาไทยอ่ะเราก็เลยแบบเตย
ความหมายดีใช่ไหม อืมอืมอืม มันมีภาษาไทยหรือเปล่า อ่า เอาแบบมีซับหน่อย
มันมีภาษาไทยนะแบบมีซับดีกว่าเรารู้สึกว่าแบบอย่างที่อ้อมพูดแหละเรา อยู่กับค่ายนี้มาค่อนข้างนานมากๆตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์และพอได้ยินปั๊บเรารู้เลยว่าเนี่ยเพลงนี้มาจากค่ายนี้แล้วจำนวนคนร้องมันจะต้องประมาณนี้
นานมาก อืม
เนาะ
อืม
เป็นเพลงรวมค่ายเลยอ่ะ
ใช่ เป็นเพลงรวมค่ายเป็นเพลงสำหรับมอบ energy ดีๆสดใสใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหลังจากที่เราฟัง
Celebrate
NCT มาเพลงนี้เรารู้สึกเป็นเพลงแรกนะที่เรารู้สึกว่าเฮียทำไมมึงไม่ทำเพลงนี้มาตั้งแต่แรกหรือนานๆมาแล้ววะมึงเก็บเอาไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยแบบ
เพลงดีมาก
เออ
เรา
น่าจะทำนานแล้วเราเห็นทวิตหนึ่ง
ใช่เรารู้สึกว่าแบบ
น้องบอกว่าเป็นเพลงที่แต่งมาแบบ
นานแล้ว
นานมา
สำหรับ
ก
อาจจะรอโอกาสอะไร
กลุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่เรารู้สึกว่า
ใดๆเนาะ
แต่ว่าเพิ่งมาปล่อยในปีนี้ timing มันน่าจะลงตัวที่สุด
อ่า
ทำไมมัน
แล้วอ่ะ
เราเห็นทุกคนอะรู้สึกว่าทุกคนผ่านหน้าเราไปไม่ได้รู้สึกว่าใครโดนหลบหรือแบบ
อืม
มึงเกลี่ยซีนได้โอเคเลยนะท่อนร้องท่อนอะไรรู้สึกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดีแล้วก็ได้เห็นแบบ
อืม อืม
MV ที่มันออกจากสตูอ่ะมันก็เลยดูแบบดูโล่งดูสดใสมันทำให้เรานึกไปถึงเพลงแบบสมัยก่อนอะ SEOUL อะไรทำนองประมาณเนี้ย
อืม จริง อืม
ดีใจนะอย่างน้อยก็
เพลงเหมือน SM Time ที่เราทำล่าสุดเพลง
แบบ ใช่
อ่า
ตื้อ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 
อ่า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  เพลงประจำ
ตื้อ ตื้อตื้อ
มันคือความหวังความฝันนะเนาะ
เพลงประจำ
เออ
message มันก็ดีเรารู้สึกว่า happy
โฮปโฮป
จริง
ใช่
ดีม
นั่นแหละ
อื
ากโอ๊ยให้อวยเจาะไม่ไหวนะคะทุกคนอาจ
ม ใช่
ใช
จะอวยเป็นใน่ภาพรว่มแล้วก็
ใช
อ่ะ
น้องๆหลายๆคนอาจจะแบบท่อนน้อยมากน้อยเราว่าการแบบเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
balance ซีนะดีแต่ว่าท่อนร้องอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบ
นิดๆหน่อยๆใช่ทั้งเยอะมากน้อย
ได้ทุกคนหรอกแต่เราเข้าใจนะคือในแง่ทุกคนเอาตรงปะ
อืม
21
21
21 คน
21 คน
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 หารกี่นาทีอะเนาะ
จริงเพลงประมาณ4ได้ไหม4
ใช่
ใช่ 4
นาทีเนาะ
ใช
นาที
21คน
่
กว่า
นะ แต่ถามว่า
อืม
SM เป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้กับทุกวงนะไม่ใช่แค่ NCT หรอกการ
อืมอืมอืมใช่
balance ท่อนอะไรอย่างเงี้ยนี่กูชินแล้ว
ก็คือทำต้องทำใจ
ใช่แต่เออ เราเลย
เมนกูมี
เรื่อง
รู้สึกว่า
2วิก็ปกติ
เออเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี message
เรารู้สึกแค่ว่าได้เห็นน้องอะ
ได้เห็นก็พอแล้ว
ใช
เออดีใจ่มาก
เออ
มางั้นเดี๋ยวเราขอก่อนที่จะไปติดพี่
เออ ไม่
เออ
เตยนะ
เตย
อันนี้เรารู้สึกดีใจที่ได้มีเพลงแบบนี้ออกมาเนอะแล้วมันทำให้คนดูอย่างเราแฟนคลับอย่างเราอะมันมีความสุขเหมือนกันกับการที่เขามีผลงานแล้วเขาเหมือนได้อยู่ด้วยกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ก็แบบรู้สึกเสียดายนิดนึงเนาะแบบที่แบบว่าก็ยังอยากให้มี
อืม ให้ครบเออเออเออ
ให้ครบอะนึกออกไหมทุกคนคืออย่างน้อยอะการที่น้องๆทั้ง23คนได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะเรารู้สึกว่ามันเป็นการที่คือเขามีความสุขกับมิตรภาพของเขาทั้ง23คนอะไรเงี้ยเมื่อมันเลยแบบรู้สึกเสียดายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร่เราก็ยังให้กำลังใจอยู่ไม่ว่าผลงานจะออกมาไงยังไงเราก็ยังคง
อืม มันน่าจะแบบ อืม ใช สนับสนุนต่อไป
สนับสนุนต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจเนาะและเราเชื่อว่า member อีก2คนเนี่ยเขาก็คงจะ
อืม
ติดตามว่าเพื่อนๆเขาจะปล่อยอะไรออกมา
เราจะทำอะไรกันใช่
และเชื่อว่าเขาก็ยังคง รอคอยอยู่
ใช่ทุกคนเนาะ
ทุกคนก็แบบว่า
รอคอยกันกลับมา
กลับมาแล้วก็เขาก็ยังคงแบบอุ๊ย เราเชื่อว่าเขาคงต้องมาก่อนนะมึงกูดู
เออแล้วใช่ทำอะไรนะ
MV แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าเขายังคงติดต่อกันอยู่นั่นแหละทุก่คนนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต่อกันอยู
การที่เรารักเขาอะแบบไม่ว่าเขาจะออกอะไรมาเราก็ยังคงสนับสนุนแล้วก็คงติดตามอยู่ตลอดนั่นแหละเนาะคือในเมื่อมันรักไปแล้วอะนึกออกไหม
ใช่มัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราก็แบบมีความสุขที่ได้ดูไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามยังไงเราก็คงยัง
อืม ได้เห็นหน้าได้เห็นผลงานเนาะ
คงติดตามต่อไปอยู่แน่นอนทุกคนและเป็นอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ช่วงเวลาในปลายปีมันแบบอย่างน้อยอ่ะ
เออสดใส
มันมีเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่า
อืม
ได้กลับมาฟังแล้วมันทำให้เรารู้สึก
หัวใจพองฟู
มัน beautiful มัน beautiful สมชื่อเพลงจริงๆนั่นแหละเนาะอ่ะ
อืม
คอนค่ายต้องดีมากเลยเพลงเนี้ย
ไปที่พี่เตยค่ะ
อืม
<laughs>
คืออย่างที่เพื่อนบอกแหละเนาะว่าแบบเออเพลงอ่ะดีแล้วก็
อืม
มีแบบเออ energy บวกมากแล้วก็รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกเออแบบสดใสอะไรอย่างงี้ทุกคนแต่ว่าคือเรารู้สึกแบบตกใจนิดนึงเพราะว่าจริงๆอ่ะแอบหวังในใจลึกๆคือตั้งแต่แบบเห็นมาแล้วแหละว่าแบบเออไม่มีน้องเต้นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แอบหวังอยู่ในใจลึกๆว่าแบบเออเขาคงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าให้แบบมีน้องแบบออกมาเพราะว่าก็พูดกับพี่ดนว่าแบบ
อืม เออสักอย่างเนาะ
เอ้ยเขาจะทำยังไงวะอาจจะมีก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบแอบคิดเอาเองอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าวันที่เห็นอะแอบเสียใจไหมก็เสียใจนะแต่ว่าเราก็เออมันก็คือต้องยินดีกับน้องคนอื่นๆแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่น้องๆได้แบบทำผลงานร่วมกันอะเออมันเป็นสิ่งที่ดีได้เห็นเขาอะไรเงี้ยมันก็คือแบบสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยคืออันนี้ก็คือแบบเออร้องไห้ด้วยความแบบ
เนาะ ใช่ใช่ใช่ อืม
ตกใจแล้วก็ตื้นตันใจนิดนึงที่แบบได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เออ ดีจังเลยอ่ะแบบอย่างน้อยๆแบบ น้องแบบได้ออกมาอยู่ร่วมกันกับเพื่อนถึงแม้จะไม่ได้แบบอยู่ใน combination ที่แบบตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีน้องให้เราเห็นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบดีใจมากทุกคน
เออ เป็นส่วนหนึ่งของเพลงอะเนาะ
ใช่แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆพูดกันไปเนาะว่าแบบ ก็ยังหวังว่าแบบในปีถัดๆไปหรือเปล่าหรือยังไงก็
อืม
อยากให้แบบได้เห็นอีกครั้งหนึ่งในการรวมตัวกันแบบครบ 23 คนแม้ว่าจะแบบทำอะไรก็ตามทุกคนแล้วก็เพลงนี้คงจะเป็นอีกหนึ่ง
23 คน
top list ในเพลงของเราแน่นอนเพราะว่าน่ารัก
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ
มาก
ถ้าให้ถามว่าตอนนี้ชอบเพลงอะไรมากที่สุดจะตอบเพลงนี้เลยอะแต่ว่าแบบมีหลายๆคลิปที่อ่านไปก่อนหน้านี้แล้วแบบยังไม่ได้ฟังเพลงนี้ถ้าย้อนกลับไปตอบได้จะตอบเพลงนี้เพราะกูชอบที่สุดเลยตอนนี้
ชอบเพลงนี้ ใช่ สดใสมากทุกคนแล้วก็นั่นแหละ
นี่ก็ยังไม่ได้ทำ
ชอบ
มันค
เออ
เลย
ือเพลงแบบที่เราชอบในแบบ
ใช่ชอบเลย ใช่มันคือเพลงที่เราชอบอ่ะ
สมัยก่อนนะทุกคนเป็น feel นั้นน่ะ
คือทุกคนคิดออกปะใครที่ติ่ง SM มาจะรู้ว่า
เอ็มมา
SM ชอบทำเพลงที่แบบต้องฟังประมาณ5รอบขึ้นไปถึง
อะไรแบบเนี้ย
ถึงจะแบบ
จะ get เพลง mass มันทำได้ไหมมันทำได้ทุกคนแต่มันน้อยที่มันจะ
ใช่
น้อยเนาะ
ทำแต่ถ้ามันทำแล้วมันเป็นยังไงก็ดีแบบนี้
ด
อย่างนี้
ไง
ี
เลย
ก็ดีเลยคือเป็นค่ายที่ถ้าตั้งใจทำเพลงอะไรแบบเนี้ย
ก็ทำได้
ก็ mass อะทุกคนก็พูดได้แค่เนี้ย
จริง
ก็จะเป็นเพลงที่แบบไอ้เหี้ยฮิวใจกูมากแบบ
ใช่ฟัง
เอา
ใช่
แล้วแบบ
แล้วแหละต้องเก็บเข้า
วันวัน
ดีจังเลย
playlist ที่ชอบเราแหละ
วันแย่ๆก็ดีขึ้นมา
ใช่ทุกคน
อืม
happy แล้วน้องๆทุกคนน่ารักมากๆ
ได้นะ
ดีใจกับทุกๆโอกาสที่น้องได้รับนะไม่ว่าจะ
เลยทุกคน ใช
ใช่
ยัง่ไงก็ตามแต่เราบอกเสมอเลยว่าแบบ
ตามสนับสนุน
พวกเราตามสนับสนุนเมนเรามามากมาน้อยสุดท้ายคือเรา
อือหือ เราดีกับทุกคนเนาะ
OT 23 จริงๆแล้วเรารู้สึกว่า
ใช่ แล้วก็ยินดีกับเขา
เห็นมากเห็นน้อยดีกว่าไม่เห็นเสมอเลยเราเลยรู้สึกว่า
ใช่ เป็นคำนี้อ่ะ
คำนี้แบบ
มันคือคำนี้แล้วก็
คือความจริงนะ
สุดท้ายแล้วแบบให้กำลังใจกันในโอกาสถัดๆไปที่น้องจะได้รับใน
ใช
ใช
อนาค่ตเนาะเราไม่มีทางรู้หรอกเราในฐานะแฟนคลับก็ได้แต่ภาวนาให้มีอะไรใหม่ๆให้น้องได้
่ เออ
challenge ตัวเอง
อือ
ใช่
มีเพลงใหม่ๆมี
หือ
แขวนไว้นะ
พื้นที่แสดงความสามารถอะไรของเขาแบบมากขึ้นใน
แขวนไว้หน้าบ้านได้เลยครับผม
จริง
อนาคตเราก็ยังหวังแบบเสมอแบบจริงๆจากหัวใจเราว่าแบบ
ใช่ครับผมใช่ครับ57 ครับผมแขวนไว้ได้เลยครับผม
มันต้องมีแหละสิ่งที่แบบจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไปในลำดับถัด
โอเคขอบคุณครับ
อืม
ไปอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานน้องให้กำลังใจน้อ่งกับทุกผลงานที่น้องได้ทำ
ใช ตามให้กำลังใจกัน
จะมีคนมากน้อยหรืออะไรยังไงก็ตามแต่เนาะก็ถือว่ามันออกมาแล้วอย่างที่
อืม ให้กำลังใจน้อง
อ่า
เราบอกแบบ
ใช่
โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ทำให้กำลังใจกันในอนาคตด้วยเนาะ
ใช่ ดีที่สุดเนาะ
ใช่ครับผม
เราชอบมากมีน้องคนนึงมาเม้นในครั้งที่แล้วเรารู้สึกว่าน้องเม้นประมาณว่าจริงๆน้องแบบ keep เมนเดี่ยวมาตลอดเลย
เออเออ
แต่ดู
จน
ใช่
ช่องเรา
ได้มาดูช่องเราแล้วน้องก็รู้สึกว่าการดูแบบ
ใช่
keep ทุกคนอ่ะมันทำให้น้องมีความสุขมากขึ้นซึ่งจริงๆนะทุกคนจริงๆที่แบบแค่เราร่วมยินดีกับเขาไม่ว่าแบบจะมีกี่คน1
น้องมีความสุขมาก
2หรือแบบ10
ใช่
จริง
หรืออะไรยังไงก็ตามอ่ะทุกคนมันทำให้เราแบบ happy จริงๆที่ได้เห็นเขาไม่ว่าแบบจะกี่คนก็ตามจริงๆอ่ะแค่เห็นเขามันก็
แค่ได้เห็นเขาก็มีความสุขอะ
happy แล้วอย่างแบบอย่างวันเนี้ยที่แบบได้เห็นน้องเต้นคือเราดีใจมากหัวใจแบบเต้นแรงมากทุกคนคือตกใจมากถาม
จริง กูแบบ
เราอะ
ต้องเข้ามาอย่างนี้เลยอะ
คือเราอะเห็นรูปน้องลงใน IG แต่ว่าเราอะไม่รู้ว่าคือรูปใน MV แล้วพอเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้ ดีใจอ่ะดีใจมากอย่างงี้ทุกคนแบบเราดีใจกับน้องทุกๆคนมากๆ
อืม feel เดียวกับเห็นวินวินเลยตอนนั้นนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็ยังรอวันที่จะได้เห็นลูคัสเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ใช่ตามให้กำลังใจต่อไปนานๆยังไงเราจะต้องเห็นแบบครบ23
คิดถึงมากๆ
ใช
ใช
คนแน่นอน่เรามีความหวังว่า
่
ใช่เราหวังว่ามันจะเป็นอย่าง
แบบนั้นทุกคน
ใช่
นั้น
อย่าปล่อยมือกันไปไหนทั้งอย่าปล่อยมือน้องๆแล้วก็อย่าปล่อยมือวายด้วยนะ
จริงค่ะ
ใช่
ใช
จ๊ะ
ใช่เดินไปด้วยกันนะ
่
ฝากติดตามด้วยแล้วก็ใครแบบว่ารู้สึกอะไรยังไงมาเมน
จับมือกันไปด้วยกันนะพร้อมๆกั น
มาเป็นกัน
บอกกันได้เต็มที่
ใช
ได้
นะคะพูดคุยกันได้เสมอเลยแบบ
อื่ม
ครับผม
ใช่
ใครที่แบบโอ๊ยเมนูแบบ
อืม
น้อยมากเลยหรืออะไรมาระบายมาอะไรกันได้เลยนะ
ใช่ค่ะเปิด
ได้
พวกพี่แบบ
พื้นที่นะคะ
เข้าใจทุกๆคนจริงๆ
ใช่
อืม
แบบเป็นกำลังใจให้ในทุกๆเนาะทุกๆอย่างเลยที่แบบน้องแบบรับมาหรืออะไร
อืม ทุกๆอย่าง
ใช
อืม
อย่างเงี้ย่ยังก็พยายามที่จะโฟกัสกับความสุขที่มันอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ
ใช่
ครับ
เป็นกำลัง
ครับ
ผม
ใจให้ทุกๆคนเลยครับ
เย
ใช่แล้ว
ผม
้
แต่ว่าก่อนที่จะไปวันนี้นะทุกคนเราอะมีของที่เราสั่งมาเนิ่นนานแล้ว
ครับ
แล้วแบบเพิ่งมาถึง
คือหาคิวแกะไม่ได้เลยขอแกะใน
เออ
ใช่ขอแบบ
MV นี้
ไม่เชิงว่าแกะแบบอวดละกันทุกคนเรียกว่าอวดละกัน
อวด
เออนานมากแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ทุกคนอันนี้
นานจริงนี่ จนหายหนาว
<laughs> ทุกคนอันนี้คือพี่ดนกับพี่ไว้อะ
เออมีอะไร
พี่มาพี่ดนพี่มาสองอย่าง
อุ๊ยกูสั่งอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่
<laughs> กูลืมไปแล้วนะเนี่ย
อันนี้เป็นของพี่ไว้พี่ไว้กับพี่โดนนะสั่งเสื้อมาทุกคนแล้วก็มีกระเป๋า
ใช่
เป็นสเวตเตอร์
ผ้าของพี่โดนใช่เป็นสเวตเตอร์
เออ
ตอน NCT 2127
ใช่ส่วนพี่ตอยาสั่งเป็นแบบสติกเกอร์ photo pack
เลิศ
มาทุกคน
คือกูไปทำงานที่สนามบินอ่ะมันหนาวเว้ยแล้วกูก็รู้สึกว่าเอ้ยกูอยากจะใส่
เออ
เออ
ฮูดว่ะ
ใช่คือพี่โดนกับพี่ไว้มันสายใส่ hood กูแบบ
มือมันยังไม่มาสักที
มาแล
ว่าพี่โดนประเทศไทยกูซื้อ
้ว
hood ไม่ไหว
เออจริง
แบบเออนี่ค่ะทุกคน
เออ
อันนี้เราสั่งจากร้านชาบูช็อปเหมือนเดิมทุกคน
แล้วพรุ่งนี้ใส่ไป
เลิศ
ร้านเก่าร้านเดิม
ทำงาน
ใช่นี่ก็คือกระเป๋าปะ
ใช่ไหม
กระเป๋าผ้า
กูสั่งอะไรของกูมาวะ
พี่โดนสั่งกระเป๋า
เลิศ
โอ๊ย
ผ้า
กูชอบที่จำไม่
เลิศ
พี่โดนสั่งอันนี้ด้วยมั้ง
ได้
อุ๊ยอุ๊ยว้ายว้าย
สติกเกอร์
น้องโดยอง
ใช่พี่เลยสั่งสติกเกอร์แจฮยอนม
ว้าย
สั่ง
กูสั่ง
าเป็น
เยอะม
อะไรมา
พวกสติก
าก
เนี่ย
เกอร์เซต
โดยองน่ารักจังเลย
กูจำได้
ส่วนอันนี้เป็น photo pack ทุกคนซึ่งมันต้องลุ้นการ์ดข้างในซึ่งไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพี่
เอาแกดิ
แกะ
เตยอะไม่ได้แบบเลือกให้เขาแกะให้
เออน่ารัก
คือจำได้เลยว่ามีอยู่เดือนหนึ่งติดเงินเตยอ่ะเป็น5,000กว่าบาทแบบเฮ้ยกูสั่งอะไรวะ
ติดลบเยอะมาก นี่ไงเพราะว่ามึงสั่งแบบเนี้ยแหละพี่โดน
แล้วสรุป
ลุ้นนะคะ
โอ๊ยตื่น
ลุ้นค่ะตื่น
กูสั่ง
เต้น
เต้น
จาก9ใช่ไหม
เหมือนน่าจะมี2ใบ เอ๊ะมี3เลยเหรอเอ๊ะอันนี้อะไรน่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
จอนี่
ไอดี
ไอดี
จองอูปะ
จองอู
เออเห็น
จง
จองอู
ละจองอู
อูเหรอ
น่ารัก
โอ้
นี่คืออะไรสมุดเหรอ
อ่ะใจยอนมาหน่อยไหมใจยอน
ยังไงอ่ะวันนี้ไม่ได้พกน้องเต้น
ไหนดูซิ
โอเคหนึ่ง
มาด้วยอ่ะ
สองสามอุ้ยสุ่มเห
สอง
ไม่รู้
รอ
มา
อ่านนะเหรอ
หัน
ว้า
น่ารักมาก
อุ้ยทุกคนน่ารักมาก น่ารักมากได้
อีไว้ตายหาเลยอันเนี้ย
โดยอก
อีไว้
อีไว้ไม่มาหวาย
ยังไม่มา
ทุกคนอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
แกโดยองเจลลี่แก
น่ารักมากทุกคน
พี่โดนมีอะไรต้องลุ้นหรือเปล่า
หนู
ไม่รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วไหมอ่ะเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรรู้มี
ไม่มีอะไรพี่นนท์ไม่มีอะไร
เป็นโน้ตเป็นสติก
สติกเกอร์ก็เป็นน้องโด
ใช
เกอร์
ยอง
่
ใช่ส่วนอันเนี้ยก็จะได้ตามได้การ์ดตามเวอร์ชันที่เราเลือกของแต่ละคนไปเลยใช่
ก็เหมือนเป็นแบบ เซ็ตกระเป๋าไปตลาด
โอ้ยน้องโดยองน่ารักมาก
เอ็นดู
น่ารักมาก
หมูเจม
มูจมูแจม
เลิศเลิศดีมากค่ะทุกคน
นี่แหละทุกคนก็แค่ไม่มีอะไรแค่อยากอวด
ใช
แค่นั้นจบ
เฉยๆ
่
สวัสดีอันยอง
หาโอกาสมาแกะเล่นๆอย่างงี้ทุกคน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมโอ
อ่ะอยู่กูก็หายเศร้าเนอะ
เออ จริง
<laughs> เป็นไบโพล่าหนึ่ง
เป็นไบโพล่า
อยู่ๆก็ดีดหนึ่ง
นั่นแหละครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป
ครับ
ใช่ค่ะ
นี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบา
แท็กวิดีโอ
ย
ย
รอแป๊บนะเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
รอจ้า
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วเนี่ยแม่